สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
กลับมาพบกับพวกเราทีมโคโคโรนะคะ ที่ช่องแกะกล่องกรมธรรม์ Insurance Unbox วันนี้อยากจะมาชวนพี่ๆพูดกันเรื่องแบบฮอตฮิตของยุคนี้เลยอะค่ะ ยุคที่แบบโควิดมันรุมเร้าเนาะสภาพแวดล้อมมันแบบมันปั่นป่วนไปหมดเนี่ย คนก็จะหาที่พึ่งทางใจ เรื่องหมอดู
อ๋อนึกว่าเรื่องวัคซีน
อ่ะอีกคนบอกวัคซีนอีกคนคือเรื่องหมอดูอ่าใส่มู
อ่ะ สายมูเหรอเนี่ยครับ
โอ้ใช่
อ่ะค่ะ
ก็คือว่าด้วยด้วยความที่แบบเพื่อนจะไปเสนอแผนประกันสุขภาพให้เพื่อนมา แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบเขากำลังแบบกำลังคิดดูว่าจะทำไม่ทำอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มันติดตรงที่แบบมันคือเบี้ยทิ้งอะ ทีนี้พอดูหมอดู
อืม
แล้วหมอดูทักเรื่องสุขภาพเขามา จะทักว่าสุขภาพแข็งแรงดี ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้อะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าไอ้เรื่องประกันสุขภาพที่กำลังแบบกำลังคิดอยู่เนี่ยคือจบเลย เพราะว่า คิดว่ามันคือเบี้ยทิ้งอยู่แล้วเนาะ แล้วทีนี้พอมาเจอหมอดูทักแบบนี้ก็เลยสบายใจอะไรเงี้ย ก็จะถามพี่คริสว่ามีคำแนะนำหรือมีความคิดเห็นยังไงคะกับเรื่องนี้
อืมโอเคอ่ะแต่อย่างที่บอกเนาะว่า เรื่องมูเนี่ยเราเข้าใจกัน
เออ
เราก็มีบ้าง <laughs> นะ
อืม
ทีนี้เนี่ยคืออย่างเอ่อกำลังไปคุยเรื่องประกันสุขภาพเขาอยู่ในช่วงตัดสินใจเนาะว่าจะทำหรือไม่ทำแล้วก็เขาไปได้รับคำแนะนำจากหมอดูมาว่าสุขภาพเขาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็จะไม่ป่วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าประกันสุขภาพไม่ได้สำคัญ
ใช่
ก็เราไม่แย้งเรื่องความเชื่อพวกนี้เขานะเอาจริงๆอืมก็ต้องแบ่งเป็นสองอย่างเนาะสิ่งที่เขามองเนี่ยหนึ่งเงื่อนไขของเขาคือเขามีความรู้สึกว่ามันคือเบี้ยทิ้งนะอย่างที่สองก็คือว่าเขาไปดูหมอดูแล้วหมอดูก็บอกว่าสุขภาพเขาดีแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจเลยว่างั้นไม่ทำ
อืม
ก็ อันนี้เนี่ยเราถ้าเป็นพี่ เราก็ไม่ไม่ไปแย้งความเชื่อเขานะเออแต่สิ่งหนึ่งพี่ก็อาจจะถามต่อไปว่าแล้วหมอดูเนี่ยเขาแนะนำเรายังไงบ้างในเรื่องการดูแลสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่นเออเขาแนะนำเรื่องอาหารการกินไหมกินตามกรุ๊ปเลือดนะหรือว่ากินคีโตนะหรือว่าทำ ไอ เอฟ กินคลีนนะหรือว่าการนอนพักผ่อนยังไงการออกกำลังกายแบบไหนที่เหมาะสมกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีการแนะนำสิ่งเหล่านี้ให้เราด้วยไหม นะคะถ้าแนะนำให้เราด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันก็ป้องกันความเสี่ยงไปได้ในระดับหนึ่งเนาะแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยอย่างสมัยก่อนตัวพี่ก็วิ่งอยู่ที่สวนลุมเมื่อก่อนนะตอนนี้ไม่ได้ไปละเออเราก็ยังมีเพื่อนๆที่เป็นนักวิ่งที่ก็มี การเจ็บป่วยอยู่นะอ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาได้ดูดวงในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยไหม <laughs> นะ
อันนี้หมอดูทักบอกว่าไม่ตายโหงแน่นอน
อ่า อ่าทีนี้เนี่ย
โอ้ยน่ากลัวจัง
ก็ไม่นะ
แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมล่ะเพราะว่าต้องถูก
อ่า ถูก
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ได้ถึงตายไงมันไม่ได้ถึงเสียชีวิตมันอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูงหรือว่าเกิดถึงการทุพพลภาพเลยก็ได้นะคะเอาพูดพี่พูดง่ายๆเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะลูกค้าพี่ที่ถูกหมากัดอ่ะ เออพอเขาเข้ารักษาตัวเนี่ย แน่ๆเลยคือหนึ่งค่าทำแผลใช่ไหมคะถ้าลึกหน่อยหมาฝรั่งเนาะกัดแล้วมันสะบัดอย่างเงี้ยค่ะเกิดการเย็บนะคะต้องฉีดเซรุ่ม เนาะเซรุ่มเนี่ยอ่ะมีสองแบบนะ นะคะทีนี้เซรุ่มก็จะมีแบบว่าที่ไป นัดไปรับการฉีดเนี่ย วันละเข็มวันละเข็มอะไรอย่างนี้นั่นก็อย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดแบบทันทีเลยแบบมีผลทันทีเลยก็จะราคาสูงหน่อยเซรุ่มเนี่ยก็จะทำจากคนหรือม้าซึ่งทำจากม้าเนี่ยเข็มหนึ่งประมาณ แปดพัน
อืม
อ่ะ
อืม
แล้วก็ค่าฉีดบาดทะยักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถูกหมากัดนะคะหนักๆเนี่ยก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ อันนี้คือแค่แค่เรื่องหมากัดเนาะยังไม่ได้รวมอุบัติเหตุอื่นๆเลย อ่ะแต่ถ้าในส่วนของเบี้ยทิ้งเนี่ยอยากให้พี่น็อตช่วยพี่ตอบจัง
เบี้ยทิ้งอะครับเราเราเคยจริงๆในในช่วงต้นๆของ รายการเนี่ยเราเคยคุยกันเรื่องของเบี้ยทิ้งเนาะว่าที่มาที่ที่ไปเป็นยังไงผมอยากจะให้คิดอย่างนี้ครับ คือ เบี้ยประกันที่เราจ่ายไปเนี่ยทุกทุกเวลาทุกนาทีเนี่ยเราซื้อความคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาเนาะยกตัวอย่างเช่นคนที่อายุประมาณ สามสิบ ปลายๆหรือเกือบสี่สิบเนี่ยครับเบี้ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สมมุติว่าผมสมมุติว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อปีหารเป็นวันก็คือวันละหนึ่งร้อยบาทเนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับว่าวันเอ่อชั่วโมงละสี่บาทสิบหกสตางค์เท่านั้นเองทุกๆหนึ่งชั่วโมงเราเราจ่ายจ่ายเงินซื้อเบี้ยประกันสุขภาพเพื่อคุ้มคุ้มครองสุขภาพของเราเนี่ย สี่บาทสิบหกสตางค์เท่านั้นเองนะครับพอครบปี
อืม
เราก็จ่ายใหม่ เพียงแต่ว่าเราจ่ายล่วงหน้าก็แค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นที่เราเรียกกันว่าเบี้ยทิ้งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเงินของเราไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ถูกทิ้งไปไหนถูกไหมครับพี่ขวัญ
อืม
ครับครับหลายคนอาจจะไปไปเชื่อมการจ่ายสตังค์กับการซื้อของนั่นอย่างคือเราจ่ายสตังค์ออกไปแล้วเราจะต้องได้ได้ของกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันที่จับต้องได้นั่นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเราจ่ายสตังค์ออกไปแล้วมีคนตัดผมให้หรือมีคนทำเล็บให้หรือได้ข้าวมาจานอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นการซื้องานบริการ แต่ของงานประกันเนี่ยมันคือเบี้ยที่เราจ่ายเข้ามา จากหลายๆคนเข้ามาอยู่ในกองกลาง นะครับจ่ายจำนวนที่ที่น้อยนะครับอย่าง อย่างน็อตได้ได้ลองคำนวณออกมาแล้วนาทีละสี่บาทห้าบาทขึ้นอยู่กับอายุนะครับ
ชั่วโมงละชั่วโมงละสี่บาทสิบหกสตางค์
ชั่วโมงละ ชั่วโมงละสี่บาทสิบหกสตางค์ นะเข้ามาเป็นกองกลางทำให้เรามีสิทธิ์นะที่จะ ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเราเจ็บป่วยซึ่งไม่มีใครอยากเจ็บป่วย แต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ ในวงเงินมากๆอาจจะเป็นหลายล้านหรือหลายสิบล้านทำให้เราวางใจและเราสบายใจ นะครับตรงนี้ถ้าถ้าเรามองอย่างนี้ได้เราจะเห็นว่ามันคุณค่ามากนะคนที่จ่ายเข้ามาก็มีสิทธิ์คนที่ไม่จ่ายก็ไม่มีสิทธิ์ในในในวงเงินก้อนนี้ นะครับ ก็ก็หวังว่าจะจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็พบกับเนื้อหาดีๆแบบนี้กับเราได้อีกนะครับกับรายการ แกะกล่องกรมธรรม์ Insurance Unbox ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ